ไอ้ร้องสองคนเนี่ยมันมาเริ่มตอนที่เริ่มทำวงพี่
ใช่พี่
แบบ คิดว่าจะทำวงวงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าวิธีการของการแบบ เราจะอยู่วงเดียวกันแล้วร้องทั้งสองคนได้ ด้วยวิธีการไหนบ้างให้มันรู้สึกว่าแบบไอ้แค่นี่คือแบบวงวงหนึ่งที่แบบแม่งเป็นแฝดร้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมอืมอืม
น่าสนใจน่าสนใจ
แต่มันเหมือนว่า เหมือนตอนตอนที่ทำวงแรกๆเลยพี่ที่ยังมองภาพไม่ออกแล้วก็
ครับ
มันเหมือนกับสิ่งเนี้ยมันไม่ได้เป็นถูกการคิดมาแบบ
ตั้งแต่ต้น
เฮ้ยนี่เราจะต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยพี่แต่เหมือนแบบพอช่วงตอนแต่งเพลงเนี่ยผมก็ฮัมเมโลดี้กันไปแล้วเหมือนแบบมันก็ทำอันนี้ทำทีหนึ่งปุ๊บผมก็สลับไปมันแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยพี่
อืม
อืม
ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นวิธีการของวงวงผมที่แบบ
อืม
ร้องสลับกันท่อนนี้ท่อนนี้อะไรเงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ใช่
เฮ้ยเพิ่งเคยเจอวิธีการนี้ว่า
เฮ้ย
คือปกติไม่ใช่ปกติดี <laughs> ที่ผ่านมาทั้งชีวิต
อืมอืม กับ
เราก็มีนักร้องคนเดียวมาตลอดเขาก็คิดเออเขาคิดของเขาคนเดียวเต็มที่ก็
เออเขาก็ทำมาให้เราอ่ะเขาก็ทำมาให้เรา เราก็จำคอร์ดพอ
แลกแลกกันกับ พี่โอม
อ่าอ่าอ่า
ไอตูนฮัมฮัมแล้วพอพี่โอมตรงนี้โน้ตไหนดีพี่โอมก็ลองเออเออ
อ่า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 
นิดเดียวนี่
อืม
นิดเดียว
นี่คือของ Topeople นี่คือสลับกันฮัมเลย
ครับผม
ใช่พี่
สลับฮัมสดด้วยมั้งผมว่าเนี่ยสองคนเนี่ยเผลอๆฮัมสดด้วยนะอืม
สด เฮ้ยโอ้โหไอเดียนี้ดีมากครับเพิ่งเคยเจอ
แปลก
แล้วแล้วเราก็แล้วเราก็ โอเคนะตอนนั้นเลยใช่ไหมครับว่าตรงนี้เอาเว้ย
อ่าใช่พี่
ตรงนี้อ่า
ใช่พี่
คือเป็นเป็นประมาณนั้นตลอดพี่แบบตอนเขียนเพลงอะไรเงี้ยแบบทำ ทำท่อนนี้มาแล้วก็แบบเออไปต่อตรงนี้แล้วก็แบบแล้วมันก็เหมือนไปไปเรื่อยๆพี่
อ
อื
ื
เป็นโครงสร้าง
ม
มอืมอืม
เพลง
ใช่พี่
แล้วสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นท่อนที่สลับกันร้องไปในเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาเขาไม่ได้สลับกันแบบเออ word นี้แปดคำ word นี้เขาสลับบางอีกสองคำหนึ่งคำบางทียังมีเลยพี่ผมสังเกตอยู่ อย่างนั้นเลยเนี่ยเอออย่างนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นประโยคประโยคอะไรเงี้ยพี่
อ่า
แต่ก็ถ้าเป็นสลับทีละคำน่าจะเป็นการกวนตีนมากกว่า
ใช่พี่
อ่า คือคือที่ฟังอ่ะแบบผมพี่ป้อมฟังอ่ะมันก็จะมีแบบห้าบ้างอ่าจะแบบให้สามบ้างอะไรเงี้ยครับก็สลับไปสลับมาเหมือนกับนักร้องเป็นคอรัสในตัวเป็นอะไรแบบนั้นด้วยนะครับใช่ไหม
อืม ครับผม ใช่พี่ ใช่ครับ
เออ
อืมอืม
เออเออ
ถือว่าเออเหมือนกับเป็นการ double time อะพี่หมายช่วยสมองสองคนช่วยกันคิดอ่า
ดีอ่ะ
ดีดีดีเจ๋งเจ๋ง